ณ ใจกลางของอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มีสถานที่หนึ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในกระแสสังคม และเริ่มกลายเป็นจุดหมายปลายทางใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา สถานที่นี้คือวัดภูม่านฟ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ สำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้า วัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นวัดที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีกระแสดราม่าข้ามประเทศที่ชาวเน็ตกัมพูชาอ้างว่ามีการก่อสร้างลอกเลียนแบบนครวัด ซึ่งเป็นมรดกโลกที่ชาวกัมพูชาภาคภูมิใจ อย่างไรก็ตาม ข้อกล่าวหาดังกล่าวได้ถูกทางการไทยและกัมพูชาตรวจสอบแล้ว และสรุปว่าวัดภูม่านฟ้าไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดแต่อย่างใด แต่เป็นการสร้างศาสนสถานที่มีความสวยงามและโดดเด่นในแบบของตัวเอง โดยมีจุดเด่นอยู่ที่สถาปัตยกรรมและทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก วัดภูม่านฟ้ามีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง สองร้อย ไร่ และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดนี้ได้รับการอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนา โดยมีพระอธิการสมศักดิ์ สังวรจิตโต เป็นเจ้าอาวาส โดยเจ้าอาวาสชี้แจงว่าการก่อสร้าง เมืองสีหอนครที่วัดภูม่านฟ้าเป็นการสะท้อนถึงการก่อสร้างปราสาทหินของคนโบราณและคนปัจจุบัน การก่อสร้างนี้ไม่ได้ลอกเลียนแบบจากสถานที่ใด แต่เกิดจากจินตนาการหรือนิมิตที่ต้องการสืบสานเจตนาและความศรัทธาของผู้มีจิตศรัทธาให้คงอยู่ยาวนานถึง ห้าพัน ปี การก่อสร้างสิ่งต่างๆ ภายในวัดได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรขอมโบราณ ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมพุทธสถานจากประเทศอินเดีย ทั้งรูปแบบลวดลายและศิลปะได้รับการออกแบบอย่างประณีตและสวยงาม ภายในวัดมีปราสาทสามแห่งที่สร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป แต่ละปราสาทถูกออกแบบให้มีความงดงามคล้ายกับสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาทำบุญและเยี่ยมชม เมื่อเดินทางมาถึงวัดภูม่านฟ้า จุดแรกที่ทุกคนต้องเข้าไปกราบไหว้ คือ หลวงปู่หิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด นอกจากนี้ยังมีศาลาที่รวบรวมของโบราณหลายชนิด เช่น เครื่องปั้นดินเผา แจกันน้อยใหญ่ อุปกรณ์ทอผ้าสมัยโบราณ รถยนต์โบราณ และคราบงูขนาดใหญ่ ที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือ พระมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นจากหินและแกะสลักด้วยมือทั้งหมด ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ การเดินทางมาเยือนวัดภูม่านฟ้า นอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและศาสนาแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสและเรียนรู้ถึงความงดงามของสถาปัตยกรรมโบราณ และความศรัทธาที่คนไทยมีต่อพระพุทธศาสนาที่สืบทอดมายาวนาน